นอนต่อค่ะ กำลังรอไปหาหมอ Boris เขา หูเขาเป็น infection อะไรก็ไม่รู้ค่ะ มันพองขึ้น ทีนี้ แฟนก็เลย จะพาไปหาหมอที่อื่นนะคะ ไม่ใช่หมอแถวแถวบ้านเรานะ เพราะเพราะว่าหมอที่นู่นเขาจะดูเหมือนรับมือกับ Boris ได้อะ Boris มันเป็น หมาที่กลัว กลัวหมอ ทีนี้แฟนก็เลยโทรไป appointment ที่นี่เขาต้อง appointment ก่อนนะคะ แบบโทรไปนัดก่อนแล้วก็ ถามหมอว่า จะเอาเขาไปได้ยังไง เพราะว่าเขาเขาดื้อ ทีนี้หมอก็เลยบอกว่า ไปซื้อยาที่มันก็เหมือนกับยาสลบอะให้เขากินก่อนแล้วกินเสร็จ พอเขาเบลอเบลอหรืออะไรเงี้ยก็ก็ค่อยเอาตะกร้อใส่ปากเขานะตะกร้อใส่ปากซื้อมาแล้วค่ะ ก็ใส่ปากแล้วก็ ค่อยพาไป แต่มาแต่ Boris มันพลังเยอะไง มันพลังเยอะ แป๊บเดียวมันก็ฟื้นอ่ะ แต่ว่าหมอเขาก็ต้องรีบๆทำอะนะ เป็นน่าจะเป็นหนองนะ อยู่ข้างในอ่ะ อืม ที่ออสเตรเลียเขา เขาไม่หมาเขาไม่ได้คุ้มครองหมานะคะ ถ้าเกิด เห่าหรืออะไรเนี่ย มันจะมีปัญหานะคะ ถ้าเราไม่ได้ได้เสีย ภาษีให้เขาอะ ตัวนี้ฝังชิปใบไหนเนี่ยเขาจะ เขาจะ ตรวจชิปเลย เป็นหมาเจ้า นายนั้นนางนี้ ถ้าเกิดไม่เสียเนี่ย คุณโดนปรับเยอะแยะนะคะ แล้วก็หมาเนี่ย ถ้าเกิดไปสร้างความเดือดร้อนหรืออะไรอะ่ะ แล้วแถวแถวบ้านอ่ะ เขา complain มาแล้วโทรแจ้งเนี่ย จะมีปัญหานะคะ แล้วที่สำคัญอ่ะ บ้านเขา หมากัดขโมยเนี่ย คุณเสียนะคะ เจ้าของเสีย เสียเงิน เขาก็เลยเอาหมาไว้ในบ้านหมดเลยค่ะ แถวนี้มีหมาหมดเลยเนี่ย รอบๆ มีรอบบ้านนี้มีหมาหมดเลยเขาเอาไว้ในบ้าน เพราะกันเห่ากันหอนนี่แหละ กันเสียงรบกวนนี่แหละ อันนี้ก็หมาตัวใหญ่ตัวหนึ่งกับหมาตัวเล็ก อันนั้นก็ตัวใหญ่ตัวหนึ่งกับตัวเล็ก ถัดไปก็หมาหมาตัวเล็กค่ะ เวลาแถวนู้นก็มีแล้วก็เขาจะเห่า เขาจะถามกันนะนะ ถาม <laughs> มึงเป็นไงบ้าง Boris อย่างเงี้ยนี่ เขาถามมาคำถามเดียวมันตอบไปเป็นสิบบรรทัดเลยนะ มัน แล้วก็ตัวใหญ่เสียงดังด้วย ป้าข้างบ้านนะไม่ถูกกันกับป้าข้างบ้าน ป้าข้างบ้านโทรมาเรื่อยเลยว่าทำไมไม่เอาหมาเข้าบ้าน แล้ว เราพาไปเดินหน้าบ้านอ่ะทำไมไม่เอาครูมาสอน เพราะว่าเหมือนเขาไม่ ไม่รู้ความอะเห็นคนเดินหน้าบ้านแล้วมันเห่าอย่างงี้ไง ทีนี้เราแฟนอะเข้ามาเขาจ้างจ้างครูมา พอมันเห็นไง trick เขาเรียก trick คือของล่ออะมันก็ทำตามพอไม่ล่อมันก็ไม่ทำอย่างงี้ไง Boris มันมึนไง แฟนก็บอกว่ามีมันนี่แหละที่เลี้ยงมาแล้วมึนไม่เคยไม่ฟังอะไรเลยเออมันมึน มันก็มึนตามคนแก้มข้าวให้มันกินครั้งแรกอะเราเป็นคนเลี้ยงหมามึนไงโกลเด้นที่บ้านก็กัดคนเหมือนกันทีนี้ พอแล้วค่ะถ้า Boris มันมันอายุไม่ยืนก็คงจะไม่เอามาเลี้ยงอีกแล้ว ไม่ได้เป็นภาระนะคะ คือเลี้ยงเลี้ยงเขาแล้วแบบมันรักกันนะ ถ้าเกิดเป็นอะไรไปอย่างเงี้ยเราก็เสียใจอย่างงี้ไง ถ้าใครไม่เลี้ยงหมาแมวอ่ะจะไม่เข้าใจนะเนาะดู อันนี้สี่โมงเย็นแล้วนะเขานอน อยู่ในบ้านข้างนอกมันก็หนาวแล้วก็ เห็นนกเห็นใบไม้ร่วงมันก็เห่าไงบอลมันไม่เหมือนหมาตัวอื่น แต่ก็ดีอยู่ ช่วยแม่ทำงานนั่งไลฟ์นั่งไลฟ์กินข้าวอะไรอะ <laughs>